พ่อแม่หนูก็ชอบกินแกงส้มเนี่ย
นะ
ต้มส้มอ่ะ
เดี๋ยวเราไปทำบุญมั่ง
ทำบุญไปก็
เขาจะได้เขาจะกิน
ตักไป ได้กินไป แบ่งไปทำบุญให้พ่อให้แม่ให้ญาติผู้ล่วงลับ
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A เข้าครัวช่วงของเมนูอาหารไทยค่ะ วันนี้เราจะทำปลาต้มส้มกันนะคะ เมนูไทยไทยมากเลยค่ะ ของกินตั้งแต่โบราณโบราณ
ตั้งชั้นรุ่นคุณปู่คุณย่าเนี่ย
วัน ใช่รุ่นคุณป้าคุณตาคุณยายนี่ วันนี้เราได้ปลามานี่นะคะ เป็นปลาเทรา ปลาเทราก็จะมีลักษณะคล้ายปลากระบอกที่บ้านเราแหละ รสชาติก็น่าจะคล้ายคลึงกัน รากผักชีหอมกระเทียม กะปิแล้วก็พริกไทยโขลกรวมกัน
บอกให้ซื้อครกลูกโตๆมันก็ซื้อลูกนิดนึงนะ
โค้ก เปิดตรงนี้ใช่ไหมนา
ว่า 17 เหรียญ
เปิดตรงนี้ใช่ไหม
ที่เขากองอีกทีนึงน้ำของ ที่กองอยู่ข้างใน เดี๋ยวไปเอาปลามานะ
นี่จ้ะ ขิง นี่หอม
น้ำลายไหลเลยเว้ย
น้ำลายไหลเลย รสนี่กำลังดีเนาะไม่ต้องหวานเกิน
อืมอืมอืม อืม
ไม่หวานเกินไม่เปรี้ยวเกินกำลังคล่องคอ
แปด แปดแปดช้อนนะ
แปดช้อนใช่ไหม
หม้อใหญ่
ป้าแดงได้ตักไก่ปลาไปชิมยัง
แล้วแล้ว
พ่อแม่หนูก็ชอบกินแกงส้มเนี่ย
เดี๋ยว
ต้มส้มอ่ะ ทำบุญไปก็
เดี๋ยวเราไปทำบุญมั่ง เขาจะได้เขาจะกิน
ตักไป ได้กินไป แบ่งไปทำบุญให้พ่อให้แม่ให้ญาติผู้ล่วงลับ
อืม
ตายายที่เป็นคนโบราณโบราณเนี่ยเขาจะชอบกินมากเลยต้มส้ม
ชอบกินแบบนี้ อืม สูตรคุณยายเขาว่าสูตรคุณย่าใช่ไหม
ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยบ้านเราไม่มีปลาเท้าเราใช้ปลาทูกับปลากระบอก
อืม
เนาะของป้าที่นี่หาปลาทูกับปลากระบอกไม่ได้ป้าใช้ปลาเท้านะคะ
อืม
อร่อยมากค่ะ confirm confirm
อร่อยมากเลยจ้ะ อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ของคุณป้าไฮเปอร์ Jeabza in USA นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ